ครั้งที่ 3 นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากเราจะมีไฮไลท์นะกับการประกวดกรุงเทพมหานครนะ และก็รวมไปถึงในงานวันนี้นะคะ เรายังมีเงินรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า 200,000 บาทนะ เพื่อเป็นขวัญกิจกรรมต่างๆนะ วันนี้หลากหลายสวนค่ะได้ขนกันมานะโชว์แบบว่าหลากหลายนะอย่างที่ว่าตอนนี้อะไรนะเทพพื้นเขียวออกมาแล้วรู้สึกว่า ลายมันจะไปปลูกประดับที่บ้านปลูกเสริมบารมีนะคะปลูกเป็นไม้มงคลนะคะมาสามารถแวะมาชมในงานอลังการนะกับในส่วนของคนที่ส่งน้องเข้าประกวดแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 3 ของเรากันแล้วเดินกันได้เลยนะมีบูธนะคะสามารถเดินดูนะแล้วก็ซื้อกันในราคาหลากหลายสวนไม่ว่าจะเป็นนะคะจากระยองนะสุโขทัยจันทบุรีนครไกลมากๆหลายคนบอกว่าเป็น FC ตามในเพจนะวันนี้เนี่ยเมื่อวานไม่รู้หมดหรือยังนะ แอบเห็นนะเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นนะคะพันนิดๆสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเพิ่งหัดปลูกนะหัดเข้าด้อมหรือว่าหัดเข้าวงการนะคะวันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้สตาร์ทในราคาเบาๆพันนิดๆนะคะหรือใครที่บอกว่าอยากจะได้แบบว่า โอเคแล้วต้นสูงแล้ว วันนี้สตาร์ทเริ่มต้นหมื่นนิดๆนะคะลองแวะมาดูกันได้ในงานของเรานะแล้วก็รวมไปถึงค่ะ ยังเอาใจคนรักต้นไม้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าที่บ้านปลูกไว้เยอะเลย แต่อยากได้แบบ accessory อยากได้อุปกรณ์อาหารของพืชนะวันนี้มีหลายสวนนะคะที่เขาขนมาจะเป็นน้ำหมักนะป้องกันเชื้อราป้องกันรากเน่านะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการดูแลนะให้ ใบสวย ดอกสวยผลสวยนะคะวันนี้เดินหาช็อปกันได้เลยในงานราคาพิเศษนะคะซึ่งงานของเราเนี่ยจะมีถึงวันพรุ่งนี้นะที่ทางนะจากพี่โตสวนเดอะหลอดนะที่ทางการเลี้ยงกล้วยแดงสยามในรอบเวลาประมาณช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีพี่ต่อค่ะ จากสวนบ้านกล้วยการ์เด้นจังหวัดสุโขทัยนะคะ คนที่บอกเลยว่านะทำ TikTok นะคะแล้วปังมากเพราะว่าเขาลงคลิป TikTok นะคะเพียงแค่ 2 วันนะแต่ว่ามียอด viewer เป็นล้านนะใครที่บอกว่าอยากจะเพิ่มช่องทางในการขยายธุรกิจนะคะกับแพลตฟอร์มที่มาแรงมากๆในส่วนของ TikTok ก็เดี๋ยวมาลองฟังข้อมูลกันได้นะคะในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้กับพี่ต่อสวนบ้านกล้วยการ์เด้นนะกับการทำคอนเทนต์ยังไงมาแบบว่าทำธุรกิจจริงจังนะก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเรารอ